สวัสดีชาวราศีสิงห์แล้วก็ที่ผูกดวงออกมาแล้วเป็นคนลัคนาสถิตราศีสิงห์ดูอะไรแม่นยำกว่ากัน โดยส่วนตัวดูลัคนานะคะ แต่เหมือนที่บอกคนเรามีความรู้ไม่เท่ากัน มีปัญญาไม่เท่ากัน มีประสบการณ์ในการตรวจดวงไม่เท่ากัน ดังนั้นหมอดูจึงเกิดขึ้นเป็นดอกเห็ดทุกซอกทุกซอยแล้วก็ หลากหลายวิชาการพยากรณ์ค่ะ จริงๆศาสตร์อื่นๆวิชาการพยากรณ์ด้านอื่นก็ให้คำตอบ ชีวิต ทุกอย่าง แต่เหมือนที่บอก ความรู้ไม่เท่ากันปัญญาไม่เท่ากันประสบการณ์การตรวจดวงไม่เท่ากันของแต่ละหมอดู ประชาชน ที่ไม่มีความรู้ จึงเกิดความสับสน ว่า เราจะฟังยังไง เราจะดูอะไร เราจะเชื่อใคร มนุษย์ และสิ่งมีชีวิตอื่นๆเราถูกสร้างมา ในทางพุทธใครที่มีปัญญามากกว่ากัน คนนั้น มีเกณฑ์สำเร็จแต่ คุณจะเอาปัญญาที่มี ไปใช้ในเรื่องใด ปัญญาคือความฉลาดคือความแตกฉานคือความรู้ ยังมีอีกว่า เอาปัญญาไปใช้ในทางที่ผิดหรือที่ถูกอีก การใช้ชีวิตอ่ะ โอ้มัน ดิฉันมองว่า สิ่งที่เหนือเราอ่ะ เขาสร้างเรามาเนี่ยค่ะ เขาโคตรโคตรโคตรเก่งเลยอ่ะ คือออกแบบมาได้แบบ Amazing มากๆ ออกแบบเรา ให้กินตื่นนอนขี้ ปี้บางที ไม่กินไม่ได้ไม่นอนไม่ได้ ขนาดนั่งนั่งอยู่ ยังต้องพลิก คือนั่งนานก็ไม่ได้ นอนนานก็ไม่ได้เดินนานก็ไม่ได้วิ่งนานก็ไม่ได้ เขาออกแบบมาได้สุดยอดมหัศจรรย์จริงๆ ในฐานะที่ดิฉันก็ค่อนคนแล้วค่ะ ก็เหลือเวลาอยู่ไม่เกิน 40-50 ปี ดิฉันมีเวลาในโลกใบนี้ เหลือไม่เกิน 40 กว่าๆจนถึง 50 ปี แล้วคุณ เหลือเวลาเท่าไหร่ ที่จะสร้างสรรค์ชีวิต บางคน ไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้ว อยากไปแล้ว แต่ยังไปไม่ได้ พอดิฉันรู้ว่าตัวเอง เกิดมาทำไมแล้วมีเวลาประมาณเท่าไหร่ ดิฉันก็เริ่มออกแบบการใช้ชีวิตของตนเองไว้ ก็เริ่มทำหลายสิ่งหลายอย่าง ที่เป็นการสะสมแต้ม เพื่อที่ไปภพภูมิหน้ามันจะดี ขึ้น หรืออย่างน้อยก็ทุเลาเบาบางกรรมบางสิ่งบางอย่าง ดังนั้นหลายคนไม่ได้มีโอกาสหรือ มัวแต่ทำอย่างอื่นเกิดมาไปทำหน้าที่อย่างอื่นไม่ได้มาเป็นหมอดูหรือศึกษาวิชาการการพยากรณ์ต่างๆก็มานั่งฟังหมอดูคนนั้นหมอดูคนนี้ ทั้งมีชื่อเสียงแล้วก็ไม่มีชื่อเสียงแล้วบางคนก็หลงเข้ามาในคลิปของดิฉัน ก็ยินดีต้อนรับนะคะ การที่ท่านเป็นชาวราศีสิงห์ เป็นราศีของหนึ่งในนักปัญญาค่ะ ท่านก็เพียรพร่ำที่จะเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างเหมือนกันแต่เหมือนที่บอก มาเกิดในชาติภพนี้ ร่างเดิมของท่านจากอดีตชาติจากภพภูมิเก่าไม่รู้ท่านเป็นหมาเป็นแมวเป็นไดโนเสาร์เป็นเสือเป็นสิงห์เป็นลิงเป็นค่างหรือเป็นเทพเป็นพรหมอะไรก็แล้วแต่ พอเกิดมาปึ้งเป็นชาวราศีสิงห์ซึ่งเป็นนักปัญญาคนหนึ่ง ขึ้นอยู่กับฐานดวงเก่าของท่านที่แบกเอามาจากวันเกิดว่าปัญญาของท่านน่ะระดับแค่ไหนแล้วจะเอาไปใช้ในด้านใด แล้วการเข้ามาฟังคลิปหมอดูต่างๆเพื่อให้ได้ เข้าใจบางสิ่งบางอย่างเนี่ย บางคนปัญญาเยอะก็เอาไปปรับประยุกต์ใช้กับตัวเองได้ แต่ในทางพุทธมันยังมีอีกว่าอย่าเชื่อแม้แต่เป็นครูของเรา อย่าเชื่อคำล่ำลือใดๆ อย่าเชื่อแม้แต่เอกสารตำรับตำรา สุดท้ายแล้วมันคือการคิดพิจารณาของเราเป็นหลักเลยค่ะ ดาวราหู เข้าบ้านตนเองในรอบ 18 ปีแล้วก็เล็ง สำหรับใครที่ไม่รู้ลัคนาราศีสิงห์ ราศี คือรากแก้ว แล้วก็เกิดกันระหว่างกลางเดือนสิงหาคมจนถึงกลางเดือนกันยายน คำว่ากลางเดือนมีปัญหาว่าวันที่เท่าไหร่ วันที่ต้องไปดูพ.ศ. พุทธศักราชที่คุณเกิด แล้วก็สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าราศีอะไร ราศีอะไรแหละ แต่ผูกดวงออกมาแล้วเป็นคนลัคนาสถิตราศีสิงห์ ธรรมชาติของดาวราหู คือดาวแห่งการเปลี่ยนแปลง ราหูเข้ามาครั้งนี้ จะมาเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต วิถีชีวิตของคุณเรื่องอะไรอีกล่ะ เรื่องงานเรื่องลูกเรื่องเต้าเรื่องผัวเรื่องเงิน <laughs> เรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องอะไรล่ะ ขึ้นอยู่กับ พื้นดวงของคุณ โดยส่วนตัวนี่คือคำทำนายภาพรวม เดี๋ยวแปะลิงก์ราศีสิงห์ที่คนเกิดแต่ละวันไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะคะ ในเมื่อดาวราหูเป็นตัวการเปลี่ยนแปลงท่านจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างแน่นอน 1,000,000%แต่ จะเปลี่ยนเรื่องอะไร เปลี่ยนไปทางขึ้นหรือเปลี่ยนไปทางลง เปลี่ยนไปทางซ้ายหรือเปลี่ยนไปทางขวา เปลี่ยนไปทางขาวหรือเปลี่ยนไปทางมืด พื้นดวงของท่านเท่านั้นคือตัวบอก นะคะ มฤตยูชั่ว7ทีดี7หนเข้าสู่ราศีพฤษภตอนนี้มันกำลังปฏิวัติเปลี่ยนแปลงระบบเศรษฐกิจการเงินการคลังทั้งส่วนบุคคลแล้วก็ ส่วนของดวงเมืองดวงโลก ถ้าใครกำลังดิ้นรนเพื่อจะเจริญรุ่งเรืองการเงินการงานบางสิ่งบางอย่างพื้นดวงของท่านจะตอบคำถามได้ 100% ว่าท่านจะไปยังไงมายังไง ดาวราหูคือชื่อเสียงบารมี ใครจะมีชื่อเสียงขึ้นหรือจะมีชื่อเสีย โดยปราศจากงองู พื้นดวงชะตาของท่านเช่นเดียวกัน ดาวราหู คือผู้มีอิทธิพล ใครจะเกิดเป็นผู้มีอิทธิพลเองหรือใครจะโดนอิทธิพลเล่นงาน ดาวราหูคือหนึ่งดาวแห่งความร่ำรวยค่ะ มฤตยูกำลังปฏิวัติเรื่องระบบเศรษฐกิจเรื่องกระเป๋าเงินทั้งของส่วนตัวและส่วนโลก ดังนั้นถ้าบอกว่าดาวราหูคือความร่ำรวยราศีสิงห์ หรือทุกคนทุกราศี ก็จะเกิดความยากจนหรือความร่ำรวย ดวงชะตาของท่านเท่านั้นจะเป็นตัวบ่งบอกนะคะ นี่คือแค่ทำนายภาพรวมเท่านั้นเอง <coughs> ดาวต่อไปดาวเสาร์ ดาวเสาร์ ซึ่งท่านคือเจ้าเรือนภพอริ อริคือปัญหาอุปสรรคสิ่งขัดข้องสิ่งขัดขวางเจ้ากรรมนายเวร ด้านดีด้านดีด้านดี ธรรมชาติของดาวเสาร์ คือดาวหนี้สิน ธรรมชาติของดาวเสาร์คือดาวโทษทุกข์ธรรมชาติของดาวเสาร์คือดาวภาระความเหน็ดเหนื่อย แล้วเรือนภพที่8เรือนภพมรณะมันคืออะไร มันคือความตาย มันคือการจบสิ้น ดังนั้น คนราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ท่านมีโอกาส ที่ค่อนข้างจะโชคดี เพราะดาวเจ้ากรรมนายเวรน่ะ มันตกมรณะ มรณามรณัง ตาย ความเหนื่อยยากของท่านตาย หนี้สินของท่านตายแล้วท่านจะเป็นยังไง แต่เข้าใจไหมคะว่านี่คือคำทำนายภาพรวม ไม่ได้เจาะจงรายบุคคล ซึ่งไม่รู้ว่าดวงท่านเป็นยังไง เพราะการอ่านจริงๆมันมีเบื้องลึกมากกว่า ที่ท่านแค่ฟัง ไม่ได้สับและจับมากระเดียด โดยเฉพาะท่านที่มีเวลาเกิด มันจะอ่านเบื้องลึกได้เยอะเลย แต่บางท่านถามอาจารย์ครับอ่านยังไง คุณเป็นลูกค้าตรวจดวงคุณไม่ใช่ลูกศิษย์ ขนาดลูกศิษย์ที่มาเรียนด้วย ยังเข้าใจไม่เท่าดิฉันเลย ดิฉันถ่ายทอดไม่เก่งหรืออย่างไร ไม่หรอกค่ะมันเกี่ยวกับความเข้าใจ เพราะว่าดิฉันทุกชาติทุกภพอ่ะดิฉันก็อยู่ในสายของ การร่ำเรียนเขียนอ่าน ดิฉันเป็นเจ้าของตำรับตำราแล้วในชาติภพนี้ก็จะสร้างตำราไว้อีกเป็นร้อยๆเป็นพันๆเล่มเช่นเดียวกัน <coughs> แต่ใครจะอ่านแล้วเข้าใจนั้นอีกเรื่องหนึ่ง แต่พอดิฉันกลับมาเกิดในอนาคตชาติ <coughs> พอดิฉันอ่านหนังสือเล่มใดเล่มหนึ่งดิฉันอาจจะไปอ่านหนังสือเล่มของตัวเองอีกแล้วดิฉันในฐานะผู้เขียนเก่าแต่ร่างเดิมมันตายไงคะ ร่างเดิมตายแต่มันจะเข้าใจ เพราะดิฉันเป็นคนเขียนเองดังนั้นพอกลับชาติมาเกิดในอดีตชาติอ่านหนังสือที่เกี่ยวกับวิชาปรัชญาและศาสนาเกี่ยวกับชีวิตน่ะถ้าไปเจอหนังสือตัวเองดิฉันก็จะเข้าใจอีกเช่นเดียวกัน ดังนั้นในเมื่อหนี้สินโทษทุกข์กรรมเก่าภาระเจ้ากรรมนายเวรมันตกบ่อแห่งความตาย ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณอยากทำอะไรภายในปีครึ่งนี้ สำหรับท่านที่ดวงดีตอบก่อน ว่าท่านทำแล้วจะสำเร็จหรือไม่พื้นดวงของท่านเป็นตัวบ่งบอกค่ะ ไม่ได้ทำแล้วเจ๊งนะเฮ้ยอาจารย์ลิสาบอกให้ทำทำทำ ก็ตัวเองไม่ได้ตรวจดวงส่วนบุคคลน่ะ แต่ท่านมั่นใจ ท่านรู้สึกบางสิ่งบางอย่าง ถ้าทำแล้วสำเร็จ แต่เข้าใจไหมคะว่าคนเราอ่ะ มันมีนิสัยเข้าข้างตนเอง ดิฉันยังเข้าข้างตนเองเลย บางครั้ง ปีครึ่งที่ดาวราหูเล็งลัคนาในเมื่อดาวมันเกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วดาวปัญหาอุปสรรคหล่นลงไปตาย <laughs> ง่อยเปียเสียขาอยู่หรือแม้แต่ปัญหาค่ะ ปัญหาเขาเจอปัญหาเอง เขาก็เลยไม่มีเวลาจะมาเล่นงานเรา จึงถือโอกาสที่คุณจะต้องขยันขันแข็งคึกคักคึกคืนชื่อเสียงบารมีความร่ำรวยความมั่งคั่งเป็นผู้มากลาภมั่งดีมีอิทธิพล ก็ลุยเลยไงค่ะ ดาวตัวต่อไปคือดาวพฤหัสบดี ท่านโยกหลังลัคนาเรือนภพที่11มันเป็นโอกาสเลย แต่ พระฤหัสบดีท่านได้ตำแหน่งแค่5เต็ม10ท่านอาจจะเหนื่อยอาจจะล้าอาจจะไม่เห็นหนทางอาจจะนู่นนี่นั่น ดาวท่านบอกว่าได้5เต็ม10แต่จงใช้ความเป็นคนของคุณคุณมีลิขสิทธิ์ในความเป็นคนผีมัน <laughs> ไม่มีลิขสิทธิ์ในร่างนะคะผีอยากได้ร่างมนุษย์มาก ถามว่าโม้ไปไหมว่าเคยโดนผีเพียรพยายามที่จะใช้ร่าง ช่วงนั้น คือเทพส่วนตัวท่านมาเตือนเป็นเดือนเลยนะคะเป็นเดือนเลย แต่ดิฉันไม่รู้ตอนนั้นยังไม่ได้นำพาเลยในวัย25ปีเบญจเพสพอดี มันมีเหตุการณ์ที่ทำให้โกรธสุดขีดแล้วเหมือนจิตหลุดน่ะพอจิตหลุดแล้วผีวิญญาณน่ะที่อยากจะได้ร่างอะค่ะมันเข้ามาตอนนั้นน่ะไม่รู้จนกระทั่งมาศึกษาโหราศาสตร์แล้วเข้าสู่การปฏิบัติธรรม แต่ด้วยข้างในท่านแข็ง ไม่ได้ยอตัวเองนะคะ คือเทพข้างในที่ปกปักรักษาร่างนี้ท่านแข็ง <laughs> ที่ฉันถึงรอดมาเป็นอาจารย์ลิสาในทุกวันนี้ ยิ่งปฏิบัติธรรมมากๆอ่ะท่านยิ่งช่วยมากเลยอันนี้เป็นความเข้าใจส่วนตัวฟังแล้วก็ฟังไว้เฉยๆนะคะ ดาวพฤหัสบดีซึ่งท่านอ่อนมาก ท่านอ่อนมาก แต่ ด้านร้ายท่านมาจากเรือนภพที่เสียท่านมาจากเรือนภพที่เสียแต่เรือนภพที่เสียได้ตำแหน่งเสียมันก็จะกลับกลายเป็นสิ่งดี ขึ้นอยู่กับท่านแล้วล่ะ ปีครึ่งนับจากนี้ต่อไป ท่านจะเพียรพยายามแค่ไหนฮึดในความเป็นคนแค่ไหนฮึดสู้อะค่ะ ฮึดสู้น่ะในเมื่อดาวเจ้ากรรมนายเวรมันอ่อนแล้วดาวบารมีกำลังมาเปล่งประกายเธอลุกขึ้นสิเธอลุกขึ้นสิเธอเพียรพยายามสิอย่างเงี้ยค่ะ เพียรพยายามสิใช้ความเป็นคนของเรา ดิฉันเป็นคนที่เชื่อในศักยภาพของบุคคลที่ลุกขึ้นมาแล้วก็ต่อสู้จนสำเร็จในระดับหนึ่งในฐานะที่พอใจในระดับหนึ่งเนี่ย มันเกิดจากการฮึดสู้ คือก่อนหน้านั้นไม่รู้ดวงดาวไม่รู้อะไรรู้แต่ว่าเราฮึดสู้เราเป็นคนฮึดสู้ดิฉันเป็นคนฮึดสู้ตลอดฮึดสู้ว่า คือสัญญาณเก่าแรกๆยังไม่มาค่ะมาตอนที่เริ่มเข้าสู่การเรียนโหราศาสตร์แล้วก็ปฏิบัติธรรมเริ่มเข้าใจหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจนกระทั่งนำพาความเข้าใจนี้สู่โลกปัจจุบันซึ่ง โลกออนไลน์มาในขณะที่ดิฉันเกิดพอดี มันเป็นสิ่งที่ Amazing อีกด้านหนึ่ง ฮึดสู้นะคะ ฮึดรวยนะ ฮึดสร้างบางสิ่งบางอย่างนะคะ จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ อย่างน้อยเราคิดดีเราทำดี เรามุ่งมา่ปรารถนาในทางดีแล้วเจตนาของเรา มันไม่ได้ประกอบด้วยความรักเกินไปความโลภเกินไปความหลงเกินไป ในหลักพุทธนะคะ ถ้าอยากมากก็จะไม่ได้ ถ้าปล่อยใจสบายๆทำเต็มที่ มีโอกาสได้ช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่น มีโอกาสทำในสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นสิ่งดีทั้งต่อตนเองและต่อคนอื่นให้รีบเร่ง สิ่งหนึ่งที่นำพาดิฉันเกิดในโลกออนไลน์แล้วได้รับการสนับสนุนจากประชาชน ถึงแม้ว่าไม่ได้ประกาศตัวให้โด่งดังมากหรือ อัดฉีดตัวเองให้โด่งดังในระดับประเทศแต่ดิฉันก็ค่อยๆไปอย่างนี้แหละค่ะก็มีความสุขดี มีความสุขดี มันไม่ใช่เจตนาด้วยความโลภมันไม่ได้เจตนาด้วยความว่าเอ้ยกูจะต้องยิ่งใหญ่กูจะต้องร่ำรวยกูจะต้องมั่งคั่งกูจะต้องเหนือคนอื่นอย่างเงี้ยอันเนี้ยในทางพุทธน่ะ เราถูกหักคะแนน ก็บอกแล้วว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่เหนือเราอะค่ะ เขาเห็นชะตาชีวิตเราเขารู้ เราถูกสร้างมา ดังนั้น วางไว้ก่อนใครจะดูเราไม่ดูเราเราเจตนาในการสร้างชีวิต ให้ดีต่อตนเองแล้วมีโอกาส ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์และสรรพสัตว์ ยิ่งถ้าคุณมีเงินมีทองมากคุณทำบุญอุทิศส่วนกุศลทั้ง31ภพภูมิอ่ะ ทุกดวงจิตดวงวิญญาณ มีโอกาสรักคุณแหละส่งเสริมสนับสนุนคุณแหละ ยกเว้น ทั้งคนเหี้ยๆทั้งวิญญาณเหี้ยๆที่มันคอยขัดแข้งขัดขาอยู่มันแพ้เราอยู่วันยังค่ำแหละค่ะ เอาหลักพุทธมันแพ้เรานะ ถ้ามันคิดเหี้ยๆคิดชั่วๆ เดี๋ยวสักวันหนึ่งกรรมก็เล่นงานมัน ดาว ท่านบอกว่าเธอเปลี่ยนแปลงชีวิตสิ เธอลุยทำสิ่งดีๆสิ เธอลุยสร้างตัวสิเธอฮึดสู้สิ ใครก็แล้วแต่ที่ล้มมา ใครก็แล้วแต่ที่มีปัญหาและอุปสรรค ใครก็แล้วแต่ที่ชีวิตมันง่อนแง่นง่อนแง่นมาตลอดหลายๆปี ฮึดสู้นะคะ เป็นโอกาสทอง ของท่าน